ถ้าคุณมี สิบ วินาทีสุดท้าย ก่อนที่คุณจะไม่ได้เจอผู้หญิงที่คุณแอบชอบมาเกือบ สิบ ปีอีกเลย คุณอยากบอกอะไรเขาคะ ส่วนพิมพ์แค่อยากบอกคำนี้ต่อหน้าปรางมานานแล้ว
ไม่คือแก อยากมาบอกต่อหน้า อะไรนะคะ
แน่แกล้งไม่ได้ยิน นางเป็นสาวขี้แกล้งอย่างนี้มานานแล้ว เราก็บอกรักแบบ faithfully ไปเลยพ่อหนุ่มสุพรรณจะไปกลัวอะไรล่ะ
ไม่คือแก อยากมาบอกต่อหน้า อะไรนะคะ รักนะคะ เราก็โดนแกล้ง
พี่ชอบนางแบบแฟนมานานและคนแบบปรางมีน้อยมากในโลก ทั้งชีวิตนี้เจอแค่สี่คนเอง เป็นดาราไปแล้วสามแต่งงานมีลูกไปแล้วหนึ่งเพราะงั้นพี่ไม่สนหน้าสนหลังหรือความแตกต่างของชนชั้นเป็นแน่ เขาอาจจะหาคนที่ดีกว่าพี่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนคนนะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อ คือถ้าเกิดเขาหาคนที่รักตัวตนข้างในเขาแบบแท้จริง พี่เชื่อว่าพี่อยู่อันดับบนๆเพราะงั้นเอามาวัดกันเลยดิพิมพ์ว่าพิมพ์ไม่แพ้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด ถึงพี่จะปากดีแค่ไหน พี่ก็ไม่เคยโกหกผู้หญิงที่พี่รักได้ว่านี่คือการมาเจอกันครั้งสุดท้าย ทุกอย่างเหมือนเดิมมาก อบอุ่นเป็นกันเอง ปรางก็ยังเป็นสาวเป๊ะเวอร์จอม perfect ตรงเวลาไม่เปลี่ยน ก่อนจะกลับปรางก็หันมา bye bye ทุกคนเหมือนทุกครั้ง วินาทีที่เขาหันมาสบตาพี่ มันทำให้พี่นึกถึงครั้งแรกที่พี่สบตากับเขา ไม่มีวันไหนที่พี่มองแววตานั้นของเขาแล้วพี่รักเขาน้อยลงเลย แค่รู้สึกน้ำตาคลอนิดๆว่า นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พิมจะได้มองแววตานั้นแล้วใช่ไหม Faithfully.